Pretty Li Huizhen อี พี ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า หูเซิงมาชวนหานเซี่ยไปกินข้าวด้วยกันตอนเย็น หานเซี่ยก็สองจิตสองใจ จะลุยหรือจะหยุดจีบเขาแค่นี้ แต่สุดท้ายแล้วตกเย็น เธอก็ตัดสินใจลองดูอีกสักตั้ง ขณะกินอะไรด้วยกัน หูเซิงก็ดูแลหานเซี่ยเป็นอย่างดี จนเธอรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนพิเศษของเขา หลังกินอะไรกันเสร็จ หานเซี่ยถามว่าที่ทำแบบนี้กับเธอ ชอบเธอหรือเปล่า หูเซิงก็ตอบว่าใช่ หานเซี่ยถามว่าชอบเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ หูเซิงบอกว่าน่าจะตั้งแต่ไปดูงานด้วยกันทั้งคู่จึงตกลงคบกันเป็นแฟน ด้านเซี่ยเฉียวก็ยังคงรู้สึกผิดกับนางเอก เธอจึงออกไปกับหนุ่มคนใหม่ ทั้งที่นางเอกห้ามเธอเอาไว้ เพราะนางเอกอยากดูแลเซี่ยเฉียว ไม่ให้เธอคิดมากเรื่องของพระเอก เซี่ยเฉียวออกมากับหนุ่มได้แค่แป๊บเดียว แต่เธอก็ไม่ยอมไปต่อกับเขา หลังจากนั้นเซี่ยเฉียวก็แวะไปหาอีโมแล้วก็ชวนเขาไปขับรถซิ่งด้วยกัน เพื่อระบายความทุกข์ใจ ต่อมาพระเอกโทรบอกเพื่อนที่ปรึกษาว่าหลี่ฮุยเจินเด็กฝึกงานก็คือหลี่ฮุยเจินตัวจริง ส่วนคนที่เป็นผู้จัดการโรงแรมนั้นแค่สวมรอยมาพบกัน เพื่อนเลยแซวว่าเรื่องน้ำเน่ายิ่งกว่านิยายซะอีก แต่น้ำเสียงพระเอกกลับไม่ดีใจ เพื่อนเลยถามว่าเป็นอะไรไปอีก ในเมื่อได้เจอแล้ว พระเอกบอกว่านางเอกไม่สนใจเขาซะงั้น และคิดกับเขาเป็นแค่เพื่อนสมัยประถม เมื่อเซี่ยเฉียวกลับมาที่บ้าน พบว่านางเอกนอนรออยู่ด้วยความเป็นห่วง นางเอกก็บอกว่าถ้าเซี่ยเฉียวเห็นนางเอกเป็นคนสำคัญ ก็อย่าทำแบบไม่สนใจเธออีก เซี่ยเฉียวบอกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง รักษาระยะห่างกับนางเอก นางเอกถามว่าแค่ไปเฮาอีคนเดียวจะทำให้เราแตกแยกกันเหรอ และขอให้เซี่ยเฉียวไปอธิบายดีๆกับพระเอกอีกสักครั้งเขาต้องฟังแน่ เซี่ยเฉียวถามว่าจะโทษว่าเธอเป็นคนผิดใช่ไหม แต่นางเอกก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น ที่ทำเพราะเป็นห่วงเซี่ยเฉียว เซี่ยเฉียวต่อว่านางเอกทำเหมือนคนปกติทำกันหน่อยได้ไหม ควรโกรธในสิ่งที่เธอทำสิ เพราะนางเอกเป็นคนใจดีแบบนี้ และเป็นห่วงคนอื่นเสมอ จึงทำให้ไปเฮาอีนั้นเกลียดเธอนางเอกจึงถามว่าไปเฮาอีพูดอะไรกับเซี่ยเฉียวกันแน่ เซี่ยเฉียวจึงได้ระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจออกมาว่า พระเอกทำเหมือนเธอไม่มีตัวตนด้วยซ้ำ นั่นทำให้เธอเจ็บปวดมาก ยิ่งกว่าการถูกรังเกียจ เมื่อไปเฮาอีรู้ว่าเธอไม่ใช่หลี่ฮุยเจิน เขาไม่ฟังที่เธอพูดสักคำเดียว ทั้งๆคนที่คุยกันมาสองเดือนก็คือเธอ แค่สักวินาทีเดียว เขาก็ไม่เคยมีเธอ และถึงนางเอกกับพระเอกไม่ใช่เพื่อนในสมัยเด็กกัน ยังไงพระเอกก็รักนางเอกอยู่ดีเซี่ยเฉียวทำใจแล้วก็บอกว่าโชคชะตาคงขีดให้รักของเธอนั้นเป็นเพียงเรื่องตลกฉากหนึ่งเท่านั้น เซี่ยเฉียวยังคงเสียใจที่พระเอกไม่ให้ความสำคัญกับเธอเลยนางเอกก็เสียใจที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้เสี่ยเฉียวต้องเจ็บปวดแบบนี้นางเอกตัดสินใจเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่บ้านของตัวเอง เมื่อมาทำงานก็ไม่สนใจหรือทักทายพระเอก เมื่อกลับถึงบ้านพ่อแม่ถามถึงเซี่ยเฉียวนางเอกก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถาม น้องนางเอกจึงสงสัยว่านางเอกกับเซี่ยเฉียวคงจะทะเลาะกัน แล้วก็บอกให้นางเอกนั้นคิดถึงเซี่ยเฉียวมากๆ แคร์เธอมากๆหน่อย เพราะพี่เซี่ยเฉียวนั้นดีกับนางเอกมาก พระเอกก็เครียดที่นางเอกไม่สนใจเขา แต่แล้วน้องนางเอกก็โทรมาหาพระเอก พระเอกจึงได้รู้ว่าตอนนี้นางเอกอยู่ที่บ้าน คราวนี้พระเอกจึงหอบของขวัญชิ้นโตเป็นทีวีเครื่องใหม่ไปเซอร์ไพรส์ว่าที่พ่อตาแม่ยายซะเลย พ่อกับแม่นางเอกต้อนรับเขาเป็นอย่างดี เพราะไม่เจอกันนานมากแล้ว น้องเลยแซวว่าสงสัยจะไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดากันซะแล้ว แต่เป็นความรักในวัยเด็กแน่ๆ แหมน้องนางเอกแก่แดดจริงๆ พ่อเลยชวนว่าที่ลูกเขยกินเหล้าซะเลยนางเอกก็เตือนพ่อว่าพระเอกกินเหล้าไม่ได้ แต่พระเอกก็ฝืนกินไปแค่จอกเดียวก็ฟุบหลับไปเลย หลังพระเอกหลับไปแล้วพ่อกับแม่ก็ชื่นชมว่าที่ลูกเขยกันใหญ่ทั้งหล่องานการก็ดี ดีใจที่ลูกสาวได้แฟนดีนางเอกมาขอให้พ่อกับแม่ไปนอนได้แล้วพ่อกับแม่ก็เปิดโอกาสให้ลูกสาวเต็มที่นางเอกกะถอดเนคไทพระเอกให้เขานอนสบายขึ้นทำเอาพระเอกตกใจหมดคิดว่านางเอกนั้นจะทำอะไรเขาแล้วพระเอกก็จำได้ว่าเขาเมาจนฟุบหลับไปรู้สึกอายพ่อแม่นางเอกมากที่ตัวเองเมาง่ายขนาดนี้นางเอกก็บอกว่าพ่อแม่เธอก็ขี้ลืมเหมือนกับเธอนั่นแหละเดี๋ยวก็คงลืมไปเองพระเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปฏิเสธเขาและบอกนางเอกว่าพวกเราเสียเวลาไปสิบสองปีแล้วอย่าเสียเวลาอีกเลยมีเหตุผลอะไรก็บอกมาเขารับได้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็ยังจะรักนางเอกอยู่ดีนางเอกจึงเอากระดาษจดหมายสารภาพความจริงที่เซี่ยเฉียวเขียนเอาไว้ซึ่งเธอต่อมันใหม่มาให้พระเอกอ่านเพราะอยากให้พระเอกเข้าใจในตัวเซี่ยเฉียวและไม่โกรธเธอเมื่อพระเอกอ่านคำสารภาพของเซี่ยเฉียวจบแล้วนางเอกก็บอกว่าความผิดทั้งหมดเป็นเพราะตัวเธอเองให้เซี่ยเฉียวไปแทนจึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเซี่ยเฉียวโกหกพระเอกเธอก็โกหกเหมือนกันแต่ทำไมพระเอกโทษเซี่ยเฉียวแต่ไม่โทษเธอพระเอกก็บอกว่าเขาลำเอียงแบบนี้แหละถึงจะโกรธคนทั้งโลกแต่จะไม่โกรธนางเอกคนเดียวและยืนยันว่ารักนางเอกพระเอกถามว่าที่นางเอกไม่สนใจเขาเพื่ออยากให้เซี่ยเฉียวดีขึ้นก่อนใช่ไหมถึงจะยอมคบกันแต่ถ้าเซี่ยเฉียวไม่ดีขึ้นเขาไม่ต้องรอต่อไปเรื่อยๆหรือไงนางเอกก็ได้แต่ขอโทษแล้วก็บอกว่าเซี่ยเฉียวเป็นคนที่สำคัญของเธอมากเธอจึงไม่อยากคิดแต่เรื่องของตัวเองในขณะที่เพื่อนยังเป็นแบบนี้อยู่พระเอกบอกว่านางเอกยังเป็นคนที่ใจดีเหมือนเดิมจึงตัดสินใจจะรอนางเอกแต่ขอให้นางเอกอย่าหนีไปไหนอีกนางเอกก็รับปากด้านเซี่ยเฉียวแม่แท้ๆก็มาหาเธอที่บ้านและชวนเธอไปอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันเพราะตอนนี้แม่มีเงินมากพอให้เซี่ยเฉียวได้ใช้ชีวิตสบายๆแล้วและขอโทษกับตลอดเวลาที่ทิ้งเซี่ยเฉียวไปด้วยเซี่ยเฉียวบอกกับแม่ว่าไม่ได้โกรธแม่อีกแล้วตั้งแต่แม่ทิ้งไปเมื่ออายุสิบสองปีตอนนี้เธอปล่อยวางความโกรธนั้นแล้วและอยู่คนเดียวได้แต่แค่ต้องการเวลาเพื่อปรับตัวเพราะเธอชินกับการไม่มีแม่มานานแม่จึงได้ขอให้เซี่ยเฉียวดูแลตัวเองเซี่ยเฉียวก็บอกให้แม่ดูแลตัวเองเหมือนกันต่อมาที่ออฟฟิศเพื่อนร่วมงานเห็นอีมูไม่มาทำงานหลายวันจึงบ่นกันว่าหรือเขาอยากจะย้ายบริษัทจริงๆแต่แล้วอีมูก็โผล่มาทำงานและบอกว่าเขาก็คิดเหมือนที่ทุกคนพูดกันนะทุกคนจึงบ่นกันใหญ่ว่าอีมูเอาตัวรอดคนเดียวเพราะกลัวบริษัทจะโดนปิดอีมูก็บอกว่าเขาแค่ล้อเล่นเท่านั้นต่อมาเซี่ยเฉียวมาทำงานแอบได้ยินพนักงานคนอื่นนินทาเธอว่าที่ได้ทำงานเป็นผู้จัดการได้ก็เพราะเส้นสายของพ่อไม่ได้ทำงานดีตรงไหนเลยเซี่ยเฉียวที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจนางเอกมาถามอีมูว่าจะไม่ลาออกจริงๆใช่ไหมอีมูก็บอกว่าเขาไม่อยากเสียใจและรู้สึกผิดกับเพื่อนๆตอนนี้แต่การทนเห็นนางเอกกับพระเอกรักกันเขาเองก็เสียใจอาจทำใจไม่ได้ขึ้นมาก็ได้ไม่สัญญานะว่าต่อไปจะไม่ลาออกต่อมาสำนักงานใหญ่โทรมาหาพระเอกเรื่องยอดขายที่ยังคงเป็นอันดับสองและบอกว่าพระเอกเหลือโอกาสครั้งสุดท้ายพระเอกจึงได้เรียกทุกคนมาประชุมและบอกว่าจะเปลี่ยนแผนใหม่ในการสัมภาษณ์คนดังเพราะคนเดิมที่ติดต่อกันไว้คงสู้กับบริษัทคู่แข่งอย่างนิวลุคไม่ได้ที่ได้คนดังระดับโลกมาขึ้นปกจึงจำเป็นต้องหาคนใหม่ที่ดังพอๆกันกับของนิวลุคหย่าลิงก็กลัวว่า หากยอดขายไม่ดีขึ้น พวกเธอจะตกงาน และตอนนี้เธอใกล้จะแต่งงานแล้ว ไม่อยากจะตกงานตอนนี้ พระเอกเลยบอกให้เธอลาออกไปก่อนได้เลย และใครอยากลาออกตอนนี้ก็เชิญ จึงได้มีพนักงานอีกคนลาออกไปด้วย เพราะเธอไม่อยากมีประวัติว่าเคยล้มเหลวในการทำงาน และเธอกำลังจะไปเรียนต่อเมืองนอก พระเอกทำเหมือนไม่แคร์ที่ใครจะออก จนพนักงานที่เหลือนั่งบ่นกันว่า จะทำงานกันยังไงไหว เพราะคนก็น้อยลง ต่อมานางเอกมาถามพระเอกว่าทำไมไม่ฟังที่พนักงานอธิบายทำไมให้พวกเขาออกกันแบบนั้น พระเอกบอกไปว่าออกตอนนี้ก็ดีกับพวกเขามากกว่า ถ้ารอจนบริษัทปิดตัว ต่อไปจะหางานดีๆได้ยังไง ถ้ามีประวัติว่าออกจากงานเพราะบริษัทปิดตัว จะหางานยากกว่าตอนนี้อีกนางเอกจึงเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พระเอกทำนั้นก็เพื่อหวังดีกับพวกเขา ต่อมาพระเอกเห็นใบเสร็จค่าห้องพักที่โรงแรมที่อีมูพักอยู่ พระเอกจึงไปตามหาตัวเขาตามที่อยู่นั้น และไปคุยกับอีมูขอให้เขาอย่าลาออกจากบริษัท พระเอกก็ยอมรับว่าไม่มั่นใจที่จะรักษายงเหิงไว้ได้ จึงได้ขอร้องอีมูให้อยู่ต่อ เมื่อพระเอกมาขอร้องอีมูก็ตอบตกลงนางเอกรู้จักแม่ว่าแม่ของเซี่ยเฉียวกลับมา และชวนเซี่ยเฉียวไปอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันนางเอกติดต่อเซี่ยเฉียวไม่ได้ ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ จึงรีบไปที่สนามบินนางเอกเสียใจมากคิดว่าเซี่ยเฉียวทิ้งเธอไปแล้ว จึงได้นั่งร้องไห้อยู่ที่สนามบิน แต่แล้วเซี่ยเฉียวก็เดินมาหานางเอกนางเอกโวยวายว่าทำไมไม่พาเธอไปด้วย ทิ้งเธอไว้ทำไม เซี่ยเฉียวก็บอกว่าไม่ได้ไปฝรั่งเศสสักหน่อย แค่มาส่งแม่เท่านั้น และบอกกับแม่ไปว่าถ้าว่างจะไปหาแม่ เซี่ยเฉียวรู้ว่านางเอกตั้งใจมาห้ามเธอ จึงปลอบใจว่าไม่ไปแล้วไม่ต้องร้องไห้หรอก ทั้งคู่จึงได้ชวนกันกลับบ้าน เซี่ยเฉียวนั่งปรับทุกข์ให้นางเอกฟัง เพราะเธอขาดความอบอุ่นจากครอบครัว พอเจอไปห้าวอีที่เขาดีกับเธอมาก เธอรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และคิดว่าความรักจะเยียวยาเธอได้ จนถลำลึกและเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนางเอกปลอบใจว่าไม่เป็นไร และเซี่ยเฉียวก็มีคนรักมากมาย ทั้งพ่อแม่รวมถึงเธอด้วย เซี่ยเฉียวบอกนางเอกว่าเธอลาออกจากงานโรงแรมแล้ว และทิ้งบัตรเครดิตไปหมดแล้วด้วย ต่อไปนี้เธอจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง หาเงินด้วยตัวเอง ไม่พึ่งบารมีของพ่ออีกแล้ว และขอโทษนางเอกที่เคยระบายอารมณ์ใส่นางเอก เอาความรู้สึกที่เสียใจจากพระเอกไปลงที่เธอนางเอกก็บอกว่าเข้าใจดีและให้อภัยเซี่ยเฉียว ทั้งคู่จึงกลับมาเป็นเพื่อนรักที่เข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิม ต่อมาพระเอกมาบอกพนักงานว่าติดต่อนักร้องคนดังอันดับหนึ่งเทเลอร์ยังได้แล้ว ซึ่งหากได้คนนี้มาสัมภาษณ์ลงนิตยสารรับรองว่าผลตอบรับดีไม่แพ้คู่แข่งอย่างนิวลุกแน่ พนักงานก็ดีใจกันใหญ่ แต่หลายเสียงก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เทเลอร์ยังจะตอบตกลง แต่พระเอกก็ให้กำลังใจทุกคนให้สู้ๆรวมถึงอีมูก็คอยพูดสนับสนุนพระเอกด้วย ต่อมาเซี่ยเฉียวรู้ดีว่านางเอกไม่ยอมคบกับพระเอกเพราะเธอ จึงได้บอกให้นางเอกไปหาพระเอกเถอะ เพราะเธอทำให้นางเอกกับพระเอกนั้นเสียเวลามามากแล้ว ถ้าไม่กล้าคบกันเพราะเธอ เธอคงรู้สึกผิดไปตลอด เซี่ยเฉียวยืนยันว่าตัวเองไม่เป็นอะไรแล้ว หากนางเอกยังทำแบบนี้ เธอจะไปฝรั่งเศสไปหาแม่ เพราะถ้าเธอยังอยู่นางเอกก็ไม่ยอมคบกับพระเอกแน่ เมื่อนางเอกมาที่ทำงานจึงตัดสินใจจะบอกพระเอกเรื่องนี้ หลังจากปล่อยให้เขารอคำตอบของเธอมานานแล้ว แต่พระเอกก็ยุ่งมาก ไม่อยู่ที่ออฟฟิศทั้งวันนางเอกมาที่ห้องทำงานของพระเอกและเห็นสมุดวาดรูปของเขา ที่มีรูปของเธอเต็มไปหมดและรู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้พระเอกรอและคิดถึงเธอมานานขนาดนี้นางเอกกลับมาบ้านและโทรหาพระเอกแต่ที่ขณะคุยกับพระเอกอยู่พระเอกก็เป็นลมจนหมดสติไปพี่จูอิงและหลินฮาวที่อยู่ที่ออฟฟิศจึงรีบพาพระเอกไปส่งโรงพยาบาลนางเอกที่เป็นห่วงพระเอกมากจึงได้มาตามหาพระเอกที่ออฟฟิศและรู้จากพี่จูอิงว่าพระเอกเข้าโรงพยาบาลเพราะเครียดเรื่องงานมากเกินไปนางเอกจึงรีบไปหาเขาทันทีอีมูที่เห็นเขาจึงอาสาจะไปส่งนางเอกที่โรงพยาบาลนางเอกซึ้งในน้ำใจของอีมูมากและยื่นมือไปจับมือขอบคุณเขานางเอกรีบเข้าไปเยี่ยมพระเอกเมื่อพระเอกรู้สึกตัวก็คว้าตัวนางเอกไปนอนกอดด้วยความคิดถึงและก็จูบนางเอกด้วยนางเอกก็ถามว่าวาดรูปเธอในสมุดตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกก็บอกว่าวาดตั้งแต่ไม่รู้ว่านางเอกคือ Li Huizhen ตัวจริงจนรู้สึกตัวอีกทีก็ตกหลุมรักนางเอกไปแล้วพระเอกบอกต่อว่าต่อไปนี้จะไม่ห้ามใจตัวเองอีกแล้วเพราะคิดถึงนางเอกมากและต่อไปนี้จะเป็นเงาติดตัวของนางเอกด้วยบอกให้นางเอกเตรียมใจไว้เลยนางเอกก็ยิ้มและบอกว่าเธอยินดีจะรับมือกับไปเอ้าอีอยู่แล้วทั้งคู่ฟินกันได้สักพักบกก็มาเยี่ยมพระเอกนางเอกกับพระเอกเลยรีบไปหลบบกมาร้องไห้รำพึงรำพันว่าพระเอกจากไปแล้วแต่แล้วพระเอกก็โผล่มาแหมบกเนี่ยบ้าๆบอๆตลอดเลยนะบกเป็นห่วงพระเอกและบ่นว่าจะทำงานเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งกันเลยเหรอเนี่ยส่วนนางเอกนั้นไปหลบอยู่ในตู้เพราะไม่อยากให้บกรู้ว่าเธอคบกับพระเอกบกบอกให้พระเอกห่วงตัวเองมากๆรีบหายไวๆแล้วก็รีบกลับไปทำงานเมื่อบกกลับไปแล้วพระเอกมาเปิดตู้นางเอกก็ปิดตารอรับจูบจากพระเอกอยู่พระเอกถามว่านางเอกทำอะไรอยู่เนี่ยเขาแค่อยากจะช่วยพยุงเฉยๆแหมอดฟินเลยนะนางเอกพระเอกถามว่าคิดว่าผมจะจูบคุณเหรอนางเอกบอกว่าใครจะไปคิดล่ะแค่เวียนหัวนิดหน่อยตอนอยู่ในตู้ก็เท่านั้นแต่แล้วพระเอกก็คว้าตัวนางเอกมาจูบจนได้แหมฟินไปเลยสิพระเอกบอกว่าต่อไปนี้ไม่ห้ามตัวเองแล้วอยากทำอะไรจะทำเลยวันต่อมานางเอกมาทำงานขณะอยู่ในลิฟต์ก็โดนอีมูแกล้งทำเป็นตดเสียงดังแล้วก็บอกว่านางเอกเป็นคนทำนางเอกรีบขอโทษทุกคนแล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำอีมูแกล้งนางเอกทำตัวเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้นางเอกรู้สึกอึดอัดใจอีมูบอกว่าถึงเป็นแฟนกันไม่ได้แต่ระหว่างพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมส่วนพระเอกมาทำงานก็เดินวนอยู่ที่ประตูมองแต่รูปนางเอกความรักเข้าตาจนบ้าไปแล้วนะเนี่ยแล้วก็อารมณ์ดีสุดๆมาบอกให้พนักงานทุกคนสู้ๆชนิดที่ว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยพนักงานจึงแซวกันใหญ่ว่าสงสัยพระเอกถ้าจะมีความรักซะแล้วสาวๆในออฟฟิศจึงบ่นกันว่าต้องเป็นผู้หญิงเก่งขนาดไหนสวยขนาดไหนกันนะถึงคว้าหัวใจพระเอกไปได้นางเอกทำงานไปก็รู้สึกอึดอัดเต็มที่ต้องเก็บความรู้สึกสุดๆเมื่อนางเอกมาส่งเอกสารให้กับพระเอกในห้องพระเอกจึงรีบปิดกระจกและแอบกอดนางเอกอีกแหมฟินจริงๆพระเอกก็เอาแต่ยิ้มนางเอกบอกว่าอย่าออกนอกหน้าสิเดี๋ยวคนอื่นก็รู้กันหมดพระเอกก็บอกว่าไม่ได้อยากปิดบังอะไรเดี๋ยวจะทำให้คนทั้งออฟฟิศรู้กันไปเลยนางเอกบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนอเมริกานะเขาห้ามไม่ให้มีความรักในที่ทำงานบอกให้พระเอกทำตัวเหมือนเดิมเถอะอย่าเอาแต่ยิ้มแบบนี้เก็บอาการหน่อยพระเอกก็เลยทำตามที่นางเอกบอกต่อมานางเอกมาหาอาจารย์จางนักเขียนคนดังและเล่าเรื่องที่เธอกำลังเขียนนิยายอยู่ให้อาจารย์ฟังด้วยแต่ยังสับสนเรื่องอัตลักษณ์ต่างๆของตัวละครอยู่จึงได้ขอคำแนะนำจากอาจารย์จาง หลังจากนั้นที่ออฟฟิศก็ตื่นเต้นกันใหญ่เพราะนางแบบดังที่ใส่เสื้อแบรนด์ของบริษัทก็ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดจนคนเข้าไปสั่งซื้อกันจนเว็บล่มตอนเย็นพระเอกมาส่งนางเอกน้องสาวนางเอกมาได้ยินว่าทั้งสองคนคบกันแล้วจึงดีใจใหญ่และรีบไปบอกพ่อกับแม่ทันทีพ่อกับแม่ก็ชวนพระเอกกินข้าวเย็นด้วยกันด้วยเพราะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของพ่อกับแม่พอดีพระเอกก็ไม่ปฏิเสธซะด้วยพ่อแม่และน้องนางเอกพูดถึงเซี่ยเฉียวให้พระเอกฟังว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนางเอกและสนิทกันมากเธอดีกับนางเอกมากจริงๆคอยช่วยเหลือนางเอกตลอดพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองตัดสินเซี่ยเฉียวผิดไปซะแล้วเมื่อพระเอกกลับบ้านบังเอิญเจอเซี่ยเฉียวที่มาหานางเอกที่บ้านพระเอกจึงได้ขอโทษเซี่ยเฉียวที่เป็นคนจำผิดเองตั้งแต่แรกและไม่ให้โอกาสเซี่ยเฉียวได้อธิบายด้วยพระเอกบอกว่าได้อ่านจดหมายสารภาพความจริงของเซี่ยเฉียวแล้วเพราะนางเอกหาเจอและต่อมันใหม่พระเอกขอให้เซี่ยเฉียวลืมเรื่องที่ผ่านมาเรื่องที่แล้วก็แล้วกันไปและแนะนำตัวเองว่าเขาคือไปเฮาอีเป็นแฟนของหลี่ฮุยเจินทำความรู้จักกับเซี่ยเฉียวมาอีกครั้งเซี่ยเฉียวก็แนะนำตัวเองว่าเธอคือเซี่ยเฉียวเป็นเพื่อนรักของหลี่ฮุยเจินทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันและกลายเป็นเพื่อนกันได้เซี่ยเฉียวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้นางเอกฟังด้วยและสัญญากับนางเอกว่าผ่านเรื่องต่างๆมาด้วยกันขนาดนี้ต่อไปนี้จะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปต่อมาเซี่ยเฉียวอยู่พักผ่อนที่บ้านของพ่อแม่นางเอกต่อส่วนนางเอกกลับมาที่บ้านของเซี่ยเฉียวและโทรคุยกับพระเอกทั้งคืนนั่งรำลึกความหลังเรื่องโปสการ์ดที่พระเอกส่งมาให้เธอนางเอกยังบอกต่อว่าอยากกินเค้กข้าวร้านที่เคยกินสมัยเด็กกับพระเอกด้วยแล้วพระเอกก็โผล่เอามาให้ถึงหน้าบ้านเซอร์ไพรส์นางเอกสุดๆหวานมากนางเอกชวนเขามากินด้วยกันทั้งคู่นั่งกินนั่งโม้กันในรถจนเผลอหลับรุ่งเช้านางเอกตื่นขึ้นมาก็รีบบ่นใหญ่ว่าต้องรีบไปทำงานแล้วทั้งคู่จึงบอกว่างั้นไปเจอกันที่ทำงานนะเมื่อมาถึงที่ทำงานก็ได้รับข่าวดีแต่เช้าจากพี่จูอิงว่ายอดขายของบริษัทยงเหินนั้นตอนนี้พุ่งกระฉูดมากทุกคนดีใจกันใหญ่ที่ความทุ่มเทไม่สูญเปล่าต่อมาหานเซียก็รู้ความจริงว่าหูเซิงไม่ใช่ลูกของท่านประธานบริษัทแต่พ่อของเขาเป็นแค่เจ้าของร้านซักรีดเท่านั้นทำเอาหานเซียเสีย self ไปใหญ่เพราะคาดหวังไว้สูงและอยากเป็นแฟนกับหูเซิงก็เพราะคิดว่าเขาเป็นลูกคนรวยนั่นเองต่อมามีคนที่สำนักงานใหญ่มาหาพระเอกและบอกว่าเหลือโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วที่พระเอกจะทำให้ยอดขายของบริษัทดีขึ้นเมื่อพระเอกมาบอกเรื่องนี้กับทุกคนทุกคนก็เครียดกันมากและไม่เข้าใจว่าตอนนี้ยอดขายกำลังพุ่งขึ้นหรือยอดมันไม่แน่นอนกันแน่เมื่อไม่มีอะไรการันตีได้ว่าบริษัทจะไม่โดนปิดจึงมีพนักงานสองคนขอลาออกไปอีกพระเอกก็ให้พวกเขาลาออกไปโดยไม่รั้งเอาไว้คนที่เหลือจึงยิ่งเครียดกันมากกลัวว่าบริษัทจะถูกปิดไปจริงๆต่อมาอีมูจึงได้เอาข้อมูลที่เขาหามาได้เกี่ยวกับนักร้องคนดังเทรเลอร์ยังที่กำลังจะติดต่อมาสัมภาษณ์เพื่อให้พระเอกไปศึกษาข้อมูลดูว่ามันใช้ได้หรือไม่และอีมูก็ขอให้พระเอกสู้ๆต่อมามีพนักงานมาส่งเอกสารให้กับพระเอกพี่จูอิงเซ็นรับเอกสารให้แล้วดันทำสีหกใส่ซองเอกสารจึงได้เอาเอกสารออกมาเพื่อใส่ซองใหม่แล้วก็พบว่าเอกสารเหล่านั้นคือแบบประเมินความสามารถของพนักงานพี่จูอิงเห็นเข้าจึงรีบเอาไปถามพระเอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมเอาข้อมูลของพวกเขา ส่งไปให้บริษัทที่ปรึกษาทรัพยากรมนุษย์เพื่อทำการประเมิน พี่จูอิงรู้ดีว่าการประเมินแบบนี้มีสองเหตุผล หนึ่ง เพื่อดูว่าโอกาสที่ลูกน้องจะถูกบริษัทคู่แข่งซื้อตัวมีมากแค่ไหน พี่จูอิงบอกว่าข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลย เธอกับหลินอีมูได้รับการติดต่อมาเสมอจากบริษัทคู่แข่ง แต่ก็ยืนหยัดจะอยู่ที่นี่ สอง เป็นเพราะพระเอกไม่เชื่อมั่นในตัวลูกน้องของตัวเอง ไม่เชื่อความสามารถของพวกเขาจึงต้องหาคนมาประเมิน พี่จูอิงเสียใจมากที่พระเอกไม่เชื่อมั่นในตัวพวกเขา และทำการประเมินตั้งแต่สองเดือนก่อน ตั้งแต่ที่พระเอกเริ่มเข้ามาทำงานที่นี่ นั่นหมายความว่าพระเอกไม่เคยเชื่อมั่นในตัวพวกเขาเลย แล้วทำไมถึงมาขอให้พวกเขาสู้ๆเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกัน พี่จูอิงรับไม่ได้กับสิ่งที่พระเอกทำ เหมือนดูหมิ่นความสามารถของเธอ ทั้งที่เธอทำงานทุ่มเทเพื่อบริษัทนี้มา สิบสาม ปีแล้ว พี่จูอิงจึงได้ขอลาออก หูเซิงก็เลยขอลาออกตามไปด้วย ต่อมาหานเซียก็ลาออกด้วย และหลินฮาวก็ไม่อยู่ด้วยอีกคนนางเอกจะไปปลอบใจพระเอกเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่อีมูก็บอกว่าให้พระเอกได้ตัดสินใจอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักเถอะ เขาเป็นผู้ชายด้วยกัน เข้าใจว่าพระเอกรู้สึกยังไงนางเอกจึงยอมทำตามที่อีมูบอก หลังจากพนักงานออกกันหมดแล้ว เหลือนางเอกกับอีมู อีมูปลอบใจนางเอกว่าเราสามคนจะรับมือกับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นของบริษัทได้อย่างแน่นอน เมื่อคนอื่นๆไม่อยู่ ทั้งสองคนก็วุ่นวายกันหัวฟูมาก เพราะต้องทำงานที่เหลือของคนอื่นๆทั้งหมด หลังเลิกงานอีมูบอกให้นางเอกไปปลอบใจพระเอกได้แล้ว พระเอกมาถามนางเอกว่าเชื่อใจเขาหรือเปล่า เขาเป็นคนประเภทที่ไม่เชื่อมั่นในตัวทีมงานของตัวเองไหมนางเอกก็ส่ายหน้าและบอกว่าพระเอกไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอน เพราะเธอรู้จักดี พระเอกเอาเอกสารที่สำนักงานใหญ่ประเมินตัวเขาเองมาให้นางเอกดู แล้วก็เล่าให้นางเอกฟังว่าสำนักงานใหญ่เลือกเขาเพราะคิดว่าเขาจะแก้ปัญหายอดขายของบริษัทยงเหิงได้ และหลังจากยอดขายตกลงมามาก ยงเหิงอาจต้องปิดตัวลง สำนักงานใหญ่จึงได้ประเมินว่าพนักงานที่มีอยู่ในตอนนี้ ใครสมควรจะเก็บไว้ต่อไป พระเอกเล่าต่อว่าอยู่ที่นิวยอร์กทุกอย่างคือการแข่งขัน คนที่เอาชนะความกดดันได้ก็ได้ไปต่อ แต่เมื่อรู้ว่าจะมาเป็นรองบกของที่นี่ก็เคยขอทางสำนักงานใหญ่ไปแล้วว่า อย่าประเมินการแข่งขันของพนักงานที่นี่เลย เพราะคนที่นี่จะต้องหัวรั้นไม่ยอมแน่นายเอกถามว่าทำไมไม่อธิบายให้คนอื่นๆเข้าใจ พระเอกบอกว่าที่ไม่บอกก็เพราะเชื่อมั่นในตัวทุกคนอยู่แล้ว และคิดว่าหากบริษัทถูกปิดตัว การที่พวกเขาตกงานก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายอยู่แล้ว จึงไม่บอกเรื่องนี้ดีกว่า ต่อมาเซี่ยเฉียวมาหาอีมู อีมูก็ถามว่าลาออกจากงานโรงแรมแล้วใช่ไหม เซี่ยเฉียวก็บอกว่าใช่ ตอนนี้เธอเร่ร่อนแล้วก็ตกงานอยู่ด้วย อยากหางานทำด้วยตัวเอง งานนั้นพ่อเป็นคนหาให้เธอ อีมูก็บอกว่านอกจากอกหักเหมือนกันแล้ว ยังเร่ร่อนตกงานเหมือนกันอีก อีมูก็ขอให้เซี่ยเฉียวยืนด้วยตัวเองให้ได้ เซี่ยเฉียวบอกว่าในเมื่อเธอไม่ได้เป็นผู้จัดการโรงแรมแล้ว จะบอกได้ไหมว่าทำไมถึงพักอยู่โรงแรมตลอด อีมูก็พูดจากวนๆยั่วโมโหเซี่ยเฉียวไปเรื่อยๆ โดยไม่ยอมบอกความจริง เซี่ยเฉียวถามว่ามีความลับอะไรที่บอกคนอื่นไม่ได้กันแน่ อีมูแกล้งล้อเล่นว่าใครรู้แล้วเนี่ยจะต้องถูกเก็บหมดทุกราย ก่อนกลับก็บอกว่าหากเซี่ยเฉียวอยากหางานทำก็บอกเขาได้นะ เซี่ยเฉียวชักสงสัยว่าอีมูเป็นใครกันแน่